โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผม เกมเปิดแล้วเข้าดูประมาณเที่ยงครึ่ง เข้าได้เฉย หรือว่ามันไม่ได้ปิดวะ ไม่รู้เหมือนกัน ปิดแล้วนะครับผมมา วันนี้เกมเปิดแล้วมีอะไรมาบ้าง อีเวนต์ทัวร์คูณ2ก็ยังอยู่นะครับผม อีเวนต์ทัวร์คูณ2ก็ยังอยู่ matchday วันพรุ่งนี้ฮะ matchday พรุ่งนี้ อีเวนต์ทัวร์คูณ2นี่ใครเทรนเนอร์น้อยๆนะครับผม จัดไปนะฮะ มา มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม น่าจะเป็นเพชรนักเตะแล้วแหละนะครับผม น่าจะเป็นตัวเพชรนักเตะ ตำนานนะครับผมก็ ไม่มีใครเปิด มันรู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นกับตำนานแล้วมันมาบ่อยจนแบบบ่อยบ่อยอ่ะ แบบบ่อยบ่อยอ่ะนะครับผมมาทุกอาทิตย์เลยเอาง่าย นะฮะ โอเค ไอคอนวันนี้นะครับผม ลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูล มีเจอราร์ด ตอเรส โอเว่น เดี๋ยวเช็คก่อน ขอไปเช็คก่อนว่าขาดใครหรือเปล่า 3 คนนี้ แต่รู้สึกว่าจะมีหมดแล้วนะ นะฮะ รู้สึกว่าจะมีหมดแล้วนะ ตอเรสเนี่ยมีเยอะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ ตอเรส 3 ตอเรสมี 3 โอเว่น 2 นะฮะ โอเว่น 2 เจอราร์ดนี่ไง มีแล้วนะครับผม มีแล้วฮะ มีแล้ว มีหมดแล้วอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเปิด เราจะไม่เปิดนะครับผม เราจะไปเปิดฟีเจอร์กัน หา SALAH กัน โมฮัมเหม็ด SALAH นะฮะ ในชุดนี้ ก็ค่าพลัง ไม่ค่อยโดดสักเท่าไหร่ในแต่ละคนนะ นะฮะ SALAH มาเน่ดิมาเรียเนี่ยกำลังดีนะครับผม SALAH มาเน่ดิมาเรียเนี่ยกำลังดี นะฮะ พร้อม พร้อม พร้อมลุยนะครับผม มา ไปฮะ 3 ครั้ง นักเตะเต็ม โอ้โห นักเตะเต็มนะครับผม ต้องลบ3คนว่ะ นะฮะ ช่วงนี้ก็ ฟีเจอร์ เป็นทีมชาติอะมันเป็นทีมชาติมันไม่ได้แบบ เฮ้ย เซ็งว่ะ นะฮะ ลบ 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 หรือเส้นลบ ลบให้หมด พอก่อน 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 โอเคครับผม พร้อมนะฮะ พร้อมมีช่องว่างให้เปิดแล้ว มีช่องว่างให้เปิดแล้ว มา ฟีเจอร์กันวันนี้ นะครับผม ฟีเจอร์กัน ของฟรี ของฟรีมีประมาณนี้ โอเค ไปครับผม ลุย โมฮัมเหม็ด SALAH มานี่ ดิมาเรีย เฮ้ย สีสวยนะครับผม ไม่เจ๋วเลยว่ะตรงนี้ นะฮะ ทีมชาติเนาะ มันเป็นทีมเท้าซ้ายเหรอ เฮ้ย เท้าซ้าย เฮ้ย เฮ้ย มันเอาง่ายจังล่ะ ง่ายจังอะ นะโอ้โห ดอกเดียว SALAH เลยนะครับผมก็ดีสิครับอย่างนี้ ดอกเดียว SALAH ต่อไปขอเป็นดิมาเรียนะครับผมอังเคียดิมาเรียเท้าซ้ายโห SALAH ก็ซ้ายดิมาเรียก็ซ้ายป่ะ มา มันไม่ได้บอกว่าไปทีมชาติไหนนะ รวมๆป่ะวะมันรวมๆไงไม่รู้อะลุ้นยากอยู่นะเท้าขวาบายี่วะ หรือว่ามานี่ เป็นไปได้นะ บายี่ครับผม โอเค โอเคตรงไหน โอเคเดี๋ยวโอเคตรงไหนโอเคไป สุดท้ายนะ ดิมาเรีย โอเคดิมาเรีย โอเคดิมาเรีย มาไหม มาไหม เท้าขวาไปแล้วนะครับผมแต่เสื้ออย่างนี้เหรอ ใครอะ ใครก็ไม่รู้อ่ะ ใครก็ไม่รู้อ่ะ นะโอเค อันนี้มันโซนแบบ อเมริกาแล้วนะ หมดแล้วเหรอวะ โห หมดไวเกินแต่ได้ SALAH มานะได้ SALAH ตัวที่ดีที่สุดในแพ็คนี้นะครับผม โมฮัมเหม็ด SALAH ฮะ โมฮัมเหม็ด SALAH อัพไปมันจะขึ้นเท่าไหร่ปะเนี่ย จะขึ้นเท่าไหร่ สีดาวตันไหม สีดาวตันไหม ไม่ตันอีกนะครับผม98วะ SALAH นะฮะ น่าจะ98วะ เดี๋ยวโอ้โหกดผิด ไปกดไอตัวสีดาวด้วยโอ้โหเสียดายเลย ลืมกดออกนะฮะ โมฮัมเหม็ด SALAH position ซาร่า เหมือนจะมีเวอร์ชันอื่นป่ะวะ RWF โมฮัมเหม็ด SALAH โอ้มีเวอร์ชันเดียวด้วยนะ ID นี้ นะฮะ98นะครับผม98ก็ อาจจะได้พวกครองบอลโหดนี่ไงหาช่องดีครองบอลโหด ส่งสั้นจบสกอร์ไม่เท่าไหร่นะก็90บวกๆแหละนะครับผม speed นะฮะ speed ความโค้งล่ะ ความโค้งเป็น8 stamina อู้ stamina เยอะ balance ดีนะครับผม SALAH น่าเล่นนะ ครับผมน่าเล่นนะ มาจัดลงสนาม ไม่ลงสนามลงทีม ลงทีมก่อนนะฮะ ลงทีมก่อน โมฮัมเหม็ด SALAH ซาร่า ไหนล่ะโอเค98ตรงนี้ นะฮะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะโอเคนะครับผมส่วน ไอคอนเนี่ยมีหมดแล้ว3คนนะฮะไม่ได้เปิด นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเปิดฟีเจอร์นะฮะเรียบร้อย SALAH มาก็ถือว่าโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.